YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ 7นะครับนะซูเอนนะครับก็คือหนังสือที่เป็นตำราเรียนนะครับผม วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.4 คำสั่งก็บอกว่าให้ divide a piece of paper นะครับ divide แปลว่าแบ่งนะครับ a piece of paper แปลว่าแผ่นกระดาษนะครับ into แยกออกเป็นนะครับ three parts นะครับ 3 ส่วน with กับนะครับ dotted line นะครับก็คือ เส้นประนะครับนะแปลว่าเส้นประ line แปลว่าเส้นนะครับ dot แปลว่าจุด เส้นจุดก็คือเส้นประนั่นเองนะครับ then และแล้วนะครับให้ write ให้เขียน your ของคุณนะครับ favorite place นะครับสถานที่ที่ชื่นชอบ on บนนะครับ the left ซ้ายมือ ก็คือส่วนซ้ายมือให้เขียนสถานที่ที่ชื่นชอบของคุณนะครับ คุณชอบ the jungle นะครับ ชอบป่าดงดิบก็เขียนชื่อ the jungle ลงไป อ๋อลืมไปบอกไปนะครับว่าวิธีการทำแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือหลักการทำ make a leaflet นั่นเองนะครับ ก็คือแปลว่าหลัก การทำใบปลิวนะครับนะ leaflet แปลว่าใบปลิว แหมรูปคุณครูติดซีกเดียวนะครับ เพิ่งหันไปดูขออภัยด้วยนะครับนะ ขั้นตอนที่2นะครับให้ roll นะครับคือให้วาดภาพอหรือนะครับให้ stick picture นะครับก็คือนำรูปภาพมาแปะติดไว้นะครับ ก็ได้หรือวาดก็ได้ of animal เป็นรูปภาพของสัตว์นะครับนะ in the middle นะครับมาวางไว้ในช่องส่วนกลางนะครับ in the middle เพราะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ ทำไปทำมาหายยิ่งกว่าเดิมนะครับ เหลือซีกเดียว ขั้นตอนที่ 3 นะครับผมให้ write about your favorite place and animals on the right นะครับ ให้เขียนนะครับ about เกี่ยวกับ your ของคุณ favorite ที่คุณชอบ place สถานที่ and animals นะครับ และสัตว์นะครับ on the right อยู่ขวามือว่าช่องขวามือนี้ช่องซ้ายมือเขียนเฉพาะสถานที่นะครับ ส่วนช่องขวามือนั้นให้เขียนทั้งสถานที่และ สัตว์นะครับที่เราชอบ เอ๊ะทำไมคุณครูเลื่อนภาพไม่ยอมตรงสักทีหนึ่ง ดังนั้นก็เลยนำมาเขียนว่า in the jungle นะครับ there are ในป่าดงดิบนะครับ มีอะไรบ้างก็เขียนบรรยายให้จบเลยนะครับ ชื่อสัตว์อะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ให้พับกระดาษนะครับ fold แปลว่าพับนะครับ the paper กระดาษนะครับ along พับไปตามนะครับนะ the dot line ก็คือพับไปตามเส้นประนั่นเองนะครับ dot line มีด้านซ้ายมือเขียนชื่อ สถานที่นะครับนะก็คือป่าดงดิบนะครับ ตรงกลางติดภาพสัตว์และตรงข้างขวานะครับ เขียนรายละเอียดนะครับนะในป่านั้นมีอะไรอย่างไรนะครับ ภาพคุณครูไม่เข้ากลางสักทีนะ ข้อที่ 5 ครับ write the place นะครับ ให้เขียนสถานที่ on the front of your leaflet นะครับ อยู่ด้านหน้าของแผ่นใบปลิวนะครับ พอพับเสร็จนะครับนะ ก็ยังไม่มีชื่ออยู่ด้านหน้านะครับ เพราะพับเข้าข้างในนะครับนะ ดังนั้นเขียนสมัยนะครับว่า the jungle นะครับ หน้าปก ด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้านหลังใบปลิวเนี่ยนะครับ และแล้วก็จบนะครับผมหน้า 57
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.